สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานเจิดจรัสรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งเขาจัดกันตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาถึง 8 กันยายนนี้นะครับ คือภายในงานนี้เขาก็จัดเกี่ยวกับพวกศิลปะการแสดงของไทยนะ เห็นมองไปข้างล่างก็จะมีหัวโขนนะครับ แล้วก็ ในฉากข้างในนู้นก็คือจะทำเหมือนกับเป็นเหมือนโรงลิเกนะคงจะมีฉายลิเกให้เราดูนะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างล่างกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในงานนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดู ว่ามี กิจกรรมอะไรให้เราดูบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเขียนว่าบ้านไทยสิรินะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก ชุดไทยต่างๆนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับ พวกหัวโขนเนี่ยนะครับ นี่เขาก็จะมีบรรเลงเป็นระนาดเอกให้เราได้ชมกันนะ ส่วนตอนนี้เขาก็มีการสาธิตการทำหัวโขนนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก หัวโขนนะ แต่ว่าเป็นแบบว่าลักษณะของจำลองนะครับ ก็คือเขาจะทำเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์หัวโขนนะครับ ตรงนี้ให้เรามาชมกัน เดี๋ยวเราไปชมบริเวณรอบๆงานนะ จุดตรงนี้ก็จะมีการใส่ชุดไทยนะครับ มีให้เราได้เช่าชุดไทยด้วยนะครับ ชุดนี้ สำหรับใส่มาเดินภายในงาน มีจำหน่ายสินค้าด้วยนะ เป็นแคร่นะครับ สมัยตอนเด็กๆเราก็จะมีกินกันนะเป็นไข่ต้มนะ ที่ว่าเป็นลักษณะ เป็นแคร่แล้วก็ใช้หาบเอานะครับ ตรงนี้เขาก็มีการจัดดอกไม้สวยๆด้วยนะ ตรงนี้เขาเขียนว่าโรงแรมวังสวนสุนันทานะครับ ก็ จะมีจำหน่ายเกี่ยวกับพวก อาหารต่างๆนะอาหารไทย ตรงนี้ก็จะมีให้เรา เช่าชุดอีกจุดหนึ่งนะสำหรับใส่ชุดไทยกัน เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นรถสามล้อถีบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็ไม่ค่อยจะมีให้ดูเท่าไหร่แล้ว อันนี้เขาจะมีเป็นหูฟังให้เราฟังด้วยนะก็จะเป็น เกี่ยวกับเขาเขียนว่าอะไรอะ ภาคชมดงทำนองตอนต้นเป็นทำนองร้อง เพลงชมดงในก็คือเวลาเราฟังเข้าไปก็จะมีเป็นเสียงเพลงนะครับให้เราฟัง ตรงนี้จะเป็นหุ่นกระบอกไทยนะครับ ก็คือเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับพวกศิลปะไทยพวก การแสดงหัวโขนหรือว่าหุ่นจำลองไทยก็สามารถมาเที่ยวงานนี้ได้นะ นี่เขาก็จะมีสาธิตการปักเลื่อมนะครับเป็นชุด ของไทยนะครับในการแสดงต่างๆ อันนี้จะเป็นบ้านทองอลามนะครับก่อตั้งโดยครูมืดนะครับ ครูประสาททองอลามนะครับตรงนี้ จุดต่อไปก็จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าภายในงานนะครับก็จะมี เสื้อผ้าของไทยๆแล้วก็ พวกขนมอาหารโบราณนะครับภายในงานด้วยที่เขามาออกบูธกัน มีหลายร้านนะครับ อันนี้เขาก็จำหน่ายเป็นผ้าไทยเนาะ อันนี้สวยมากเลยหมอนเป็นรูปหนุมาน แล้วก็มีข้าวหลามด้วย หอมมากเลยข้าวหลาม ตอนนี้ก็จะมีจำหน่ายทั้งของกินของใช้ของหวานของคาวนะครับ มาออกงานภายในงานนี้กัน และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงานเจิดจรัส รัตนโกสินทร์นะครับที่ห้างซีคอนบางแคนะครับ เพื่อนๆท่านใดไม่มีที่เที่ยวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับมาชมศิลปหัตถกรรมของไทยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ